รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับรายการเล่าเรื่องเมืองใต้ได้เป็นประจำทุกวันอาทิตย์เวลา 4 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา 30 นาทีนะคะสำหรับวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่จังหวัดปัตตานีค่ะที่นั่นเขามีตำบลที่ชื่อว่าตำบลทรายขาวซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจแล้วก็มีการรวมตัวกันของชาวบ้านทำให้เกิดชุมชนการท่องเที่ยวที่เข้มแข็งไปติดตามกันค่ะ
คาราวานรถจี๊ปโบราณนำนักท่องเที่ยวและทีมงานของเราเดินทางไปยังน้ำตกทรายขาวซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามและมีชื่อเสียงของหมู่บ้านทรายขาวอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีอยู่ในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกทรายขาว ท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติที่แวดล้อมไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่สร้างความร่มรื่นเย็นสบายตั้งแต่เริ่มการเดินทางเข้าสู่น้ำตกทีเดียวค่ะ น้ำตกทรายขาวเป็นน้ำตกที่มีขนาดใหญ่ไหลลงมาจากหน้าผาของยอดเขานางจันบนเทือกเขาสันกลาคีรีมีความสูงถึง 40 เมตร สายน้ำของน้ำตกที่ไหลลงสู่พื้นที่ราบเบื้องล่างผ่านโขดหินน้อยใหญ่ทำให้เกิดเป็นความคดเคี้ยวลดหลั่นของสายน้ำเป็นชั้นๆซึ่งบางตอนสายน้ำไหลลงมารวมตัวกันเกิดเป็นแอ่งน้ำขนาดใหญ่และลึกบางจุดไหลผ่านหน้าผาที่สูงชันเห็นเป็นสายน้ำสีขาวโพลนสวยงามมีด้วยกันทั้งหมดถึง 10 ชั้นค่ะซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถเดินทางขึ้นไปบนน้ำตกด้วยทางเท้าคอนกรีตที่มีความสะดวกสบายพร้อมกับการได้สัมผัสธรรมชาติสองข้างทางของธารน้ำตกฟังเสียงธรรมชาตินกร้องจิ้งหรีดท่ามกลางอากาศบริสุทธิ์ที่เย็นสบายตลอดทั้งปีสร้างความประทับใจให้กับผู้ที่ได้เดินทางไปเยือนอย่างมากค่ะ
น้ำตกทรายขาวเนี่ยก็จะมีนักท่องเที่ยวมาในช่วงแต่ละเดือนเนี่ยประมาณ10,000 กว่าคนนะจากสถิติที่เราได้รับนะซึ่งถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่รับความนิยมมากเหมือนกันนะโดยนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มของกลุ่มใกล้เคียงจังหวัดใกล้เคียงทางยะลาทางอะไรก็ดีแสดงถึงความปลอดภัยแสดงถึงความมั่นใจของนักท่องเที่ยวที่ยังเดินทางเข้ามา
อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือการเดินทางไปยังบริเวณจุดชมวิวเขาหินช้าง ซึ่งอยู่ภายในเขตอุทยานแห่งชาติน้ำตกทรายขาวเช่นกันค่ะ ที่นี่มีความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 500 เมตร เป็นที่ตั้งขององค์พระพุทธมหามุนินทโลกนาถซึ่งเป็นพระพุทธรูปขนาดใหญ่ ปางยมกะปาฏิหาริย์ที่สร้างขึ้นเพื่อความเป็นสิริมงคล และเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านค่ะ ใกล้กับจุดชมวิว หากมองออกไปจะพบกับความมหัศจรรย์ของก้อนหินขนาดใหญ่ ลักษณะคล้ายงู ที่เห็นอยู่นี้ล่ะค่ะ ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าผาพญางู ซึ่งชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นพญางูที่ทำหน้าที่ปกปักรักษา คุ้มครองความปลอดภัยให้กับชาวบ้านในพื้นที่ เดินขึ้นไปด้านบนของหน้าผาเพียงเล็กน้อย จะเป็นสถานที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปแก่นไม้ลั่นทม อายุกว่า 200 ปี ที่เลื่อมใสศรัทธาของชาวบ้านทรายขาวเช่นกัน ซึ่งเขามีความเชื่อกันว่าบริเวณนี้เคยถูกใช้เป็นสถานที่วิปัสสนาของหลวงปู่ทวดในอดีตมาแล้วค่ะ วัดทรายขาวเป็นอีกจุดหนึ่งที่ไม่ควรพลาดการเดินทางไปเยือน เนื่องจากเป็นวัดเก่าแก่คู่เมืองทรายขาว สร้างขึ้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2300 หรือกว่า 250 ปีมาแล้ว เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในพื้นที่ และเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของพุทธศาสนิกชนจากทั่วทุกสารทิศ ภายในวัดมีสถาปัตยกรรมเก่าแก่ที่สวยงามโดดเด่นมากมายค่ะเป็นฝีมือช่างโบราณ สะท้อนความงดงามให้ได้เห็นถึงลวดลายที่สามารถพบเห็นได้จากสิ่งปลูกสร้างภายในวัดแห่งนี้ รวมทั้งพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่เป็นพระพุทธรูปประจำวัด อันเป็นที่เคารพบูชาของคนในละแวกนี้ และนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเยี่ยมเยือน เพื่อความเป็นสิริมงคลด้วย มัสยิดนัดมุดดิน หรือมัสยิด 300 ปี ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านควนลังงา หมู่ที่ 4 ตำบลทรายขาว เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่น่าสนใจ เพราะนอกจากจะมีอายุเก่าแก่กว่า 300 ปีแล้ว ยังเป็นมัสยิดเพียงแห่งเดียวที่มีลักษณะของสถาปัตยกรรม คล้ายกับโบสถ์ในศาสนาพุทธ เนื่องจากสร้างขึ้นจากความร่วมมือระหว่างเจ้าอาวาสวัดทรายขาว กับโต๊ะอิหมัมในสมัยนั้น หลังการสร้างโบสถ์ของวัดทรายขาวแล้วเสร็จ จึงได้มีการขอให้เจ้าอาวาสวัดทรายขาว ช่วยสร้างมัสยิด เพื่อให้เป็นสถานที่ที่ใช้ในการประกอบศาสนกิจของชาวไทยมุสลิมในพื้นที่ทำให้เกิดเป็นเอกลักษณ์ที่แตกต่างจากมัสยิดทั่วไป และสะท้อนถึงความสามัคคี ความกลมกลืนของคนสองศาสนา ทั้งพุทธและมุสลิม ที่มีวิถีชีวิต และวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน แต่สามารถอาศัยอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขค่ะ
ตำบลทรายขาวยินดีต้อนรับท่านยินดีต้อนรับทุกคนที่เข้ามาในตำบลทรายขาวยินดีดูแลความรับผิดชอบ ในเรื่องของความปลอดภัย ทุกคนที่จะมาเข้าในตำบลทรายขาวทุกคนครับ
สุดท้ายที่ไม่ควรพลาดก่อนการเดินทางกลับ คือการได้ท่องเที่ยวเชิงเกษตร ซึ่งในพื้นที่ตำบลทรายขาว มีความอุดมสมบูรณ์ของผลไม้ ทั้งลองกอง ทุเรียน มังคุด ที่มีรสชาติหวานหอม หรือจะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์แปรรูปจากกลุ่มแปรรูปอาหาร เช่นกล้วยหยีกวน กล้วยเส้นทอดกรอบหลากหลายรสชาติ ทั้งรสปาปริก้า สมุนไพร หรือจะเลือกซื้อเลือกหาผ้าทอพื้นเมืองที่มีที่นี่เพียงแห่งเดียว นั่นก็คือผ้าทอลายจวนตานี จากกลุ่มผ้าทอฝีมือประณีต ผ้าขาวม้า ผ้าเช็ดหน้า เป็นของฝากติดไม้ติดมือก่อนกลับบ้านได้อีกด้วยค่ะ
ค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นโชคดีของชาวตำบลทรายขาว แล้วก็ประชาชนชาวไทยที่มีสถานที่ท่องเที่ยว รวมไปถึงผลไม้และก็ธรรมชาติที่ยังคงมีความอุดมสมบูรณ์อยู่มากทีเดียวค่ะ ช่วงนี้พักสักครู่แล้วช่วงหน้ากลับมาพบกันค่ะ